สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับที่เกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม เรือหรือ <laughs> ชื่อภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Glow
Have you any idea why?
คือตอนนี้อันนี้เป็นชื่อภาษาฝรั่งเศสนะครับผมแต่ก็ใน BoardGameGeek เนี่ยก็มีชื่อภาษาอังกฤษออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีหน้าปกกล่องที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งจะเหมือนเนี้ยเป๊ะๆเลย แต่แค่เขียนตรงนี้ว่า glow เฉยๆ glow G L O W ที่แปลว่าเรืองแสงหรือส่องแสงนั่นเองนะครับ โดยที่ธีมเกมนี้เนี่ยเราจะเดินทางเข้าไปสู่ในความมืดนะครับ เพื่อค้นหาแสงสว่างอะไรสักอย่างหนึ่งกับเพื่อนร่วมทางต่างๆนะครับ ที่จะช่วยเราในการค้นหาแสงสว่าง ให้มายังหมู่บ้านหรือหมู่เกาะแห่งความมืดให้ได้นะครับผมและก็ตอนจบเกมเนี่ยใครมีแสงสว่างเยอะสุด คนนั้นก็จะชนะเกมไปครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Dice Drafting นะครับหรือผลัดกันหยิบลูกเต๋านั่นเองแล้วก็มา activate ความสามารถตัวละครต่างๆนะครับผมก็น่าสนใจมากเลยนะ เกมนี้ครับได้รับการสนับสนุนมาจากร้าน Mean Book นะครับผม Mean Book ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เกมนี้นะก็ลองทักเข้าไปหาที่ร้าน Mean Book ได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมนี้น่าสนใจยังไงบ้างครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
โอเค มาดูตัวเกมกันนะครับผม อันนี้จะเป็น setup นะครับ อันนี้ผมจะจำลองการเล่นแบบ3 player ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยผมขอใส่ไว้ตัวเดียวนะ แล้วก็ตัวนับแต้มด้วยนะครับ จะได้ง่ายต่อการสอนเล่นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามี 3 คนจริงๆเนี่ย ก็จะมีตัวของทั้ง 3 สีอยู่ตรงนี้นะครับก็มีตัวสีคนอื่นเนาะ แล้วก็ตัวนับแต้มสีคนอื่นนะครับ เกมนี้ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับผม โดยที่สัญลักษณ์แต้มของเกมนี้จะเป็นสัญลักษณ์แสงนี้นะครับ เนี่ยเป็นสัญลักษณ์8แต้ม 12 แต้มอะไรก็ว่าไปนะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยบอร์ดเนี่ยจะมี 2 ด้านนะครับ อันนี้จะเป็น Shadow Village นะครับผมถ้าจำชื่อผิดนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหมู่เกาะนะครับที่เราจะต้องไปยังหมู่เกาะต่างๆ เพื่อไปหาแสงสว่างนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นหมู่เกาะเนี่ยเราจะเอาเรือสีของเราวางไว้ที่เกาะตรงกลางครับ4อันนะครับ คนละ 4 อันเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยใครเล่นสีเทาก็สีเทาไป ใครเล่นสีขาวก็สีขาวไปนะครับ ความจริงเรือเนี่ยจะมีอยู่ 5 ลำนะครับ แต่ว่าเราจะเอา1อันเนี่ยวางไว้ข้างหน้าเราเพื่อให้รู้ว่านั้นเป็นเรือของใครนะครับ แล้วตอนจบเกมเนี่ยเรือไปจอดตรงไหนตรงเกาะไหนที่มีแสงเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราได้แต้มนะครับจากเรือทั้ง4ลำรวมกันนั่นเองเนาะ ก็จะมีวิธีในการที่จะเดินไปยังเกาะต่างๆนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราจะประจนภัยไปยังหมู่บ้านต่างๆ ไปยังเขตต่างๆ ที่มีแสงอยู่นะครับ และตอนสุดท้ายเนี่ยให้มาดูว่าเราไปไกลที่สุดถึงตรงไหนเราก็จะได้แสงตรงนั้นไปนะครับ อย่างเช่นถ้ามาถึงตรงนี้ก็ได้ 20 แต้มเลย ตรงนี้ 12 แต้ม 15 แต้มแล้วแต่นะว่าเราจะเดินไปทางไหนนะครับ มีหลายทางให้เลือกเดินนะครับ ลูกเต๋านะครับลูกเล็กจะมีลูกเล็กกับลูกใหญ่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะ random ตัวละครมาก่อนสมมติเอาตัวนี้แล้วกันนี่ก็จะได้ลูกเต๋าส้มนะครับมา2ลูกนะครับซึ่งจะเป็นลูกใหญ่นะที่อยู่กับตัวละครเป็นลูกใหญ่นะครับมันจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็เอาลูกเล็กทั้งหมดครับ มาที่เป็นลูกสีๆพวกนี้นะไม่นับลูกดำนะครับลูกดำเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะเอามาทอยนะครับแล้วก็มาดูว่าออกที่สัญลักษณ์ไหนออกที่ธาตุหรือ element ไหนเนี่ยให้วางไว้ที่จุดๆนั้นอย่างเนี้ยธาตุไฟวางไว้ตรงนี้เนาะน้ำหิน เมฆลมนะแล้วก็พืชนั่นเองมีทั้งหมด5ธาตุนะครับผม อันนี้ตัวละครวางไว้ข้างหน้าเราซึ่งมันก็จะมีแต้มตอนจบเกมด้วยถ้ายังมีชีวิตอยู่นะแล้วก็จะมีแบบเป็น special ability นิดหนึ่งด้วยนะครับ ตามนี้เนาะ เริ่มมาครับผู้เล่นคนแรกครับ first player ก็จะทำการเล่นก่อนนะครับแต่สำหรับผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับจะได้ token reroll เนี่ยไปคนละ2ไป2เม็ดด้วยนะครับแค่ผู้เล่นคนสุดท้ายนะก็แปลกๆนะครับ ผมเริ่มเล่นก่อนครับ phase แรกจะเป็น phase การ draft การ์ดผมจะเลือกผู้ร่วมเดินทางไปกับผมนะ แต่ละตัวหน้าตาดูเป็นมิตรนิดๆหรือเปล่านะครับเอาตัว นี้แล้วกันมันเอามาปั๊มแต้มได้ ตัวนี้แล้วกันนะครับพอได้มาเนี่ยเราก็จะเอามาวาง ต่อ จากการ์ดของเราที่มีอยู่นะครับเนี่ยผมมีตัวนี้ผมก็เอามาต่อนะครับ ก็จะมี2ตัวแล้วนอกจากนั้นครับเราก็จะได้ลูกเต๋าที่อยู่บนการ์ดนั้นด้วยนะนี่2ลูกนี้นะครับก็เอามานะครับคนที่2นะครับสมมุติเขาเอาตัวนี้แล้วกันลูกเต๋าเยอะดีเขาก็เอานี้ไปนะครับคนที่3อาจจะเอาตัวนี้ไปนะครับผม เนี่ยเขาก็ draft กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วครับก็จะเป็น phase การทอยลูกเต๋านะครับทุกคนก็จะทอยลูกเต๋าครับ สองตัวที่ไม่มีใครใช้เนี่ยมันก็จะทิ้งไปเลยนะลงสุสานไป ทอยปั๊บพอทอยเสร็จเนี่ยแต่ละคนก็โอ้โหผมทอยโคตรดีบอกเลยแล้วผมก็จะสามารถ reroll ได้ด้วยถ้าผมต้องการนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าไม่ได้พืชไม่ได้น้ำเนี่ยผมจะได้4แต้มซึ่งผมไม่ได้พืชไม่ได้น้ำเลยนะผมก็ไม่รู้จะ reroll ทำไมนะครับแต่ถ้าเราอยากจะ reroll เนี่ยเราต้องมี token reroll ด้วยนะครับหรือมี ability ที่สามารถ reroll ได้นะครับซึ่ง token reroll เนี้ย1อันเนี่ยจะสามารถ reroll ลูกเต๋าได้2ลูกนะครับหรือ3อันจะสามารถพลิกหน้าเต๋าได้เลยให้เป็นหน้าที่เราต้องการได้นะ พอเราทอยลูกเต๋าเสร็จแล้วให้มาดู ability ข้างล่างว่ามีตัวไหนได้บ้างนะครับคำว่าตัวไหนได้บ้างคือเราจะเอาเซตลูกเต๋าเนี้ยมาเช็คทีละใบเลยนะครับใบไหนก่อนหลังก็ได้แล้วแต่สมมติเช็คใบนี้ก่อนนะครับมีหิน3อันก็เท่ากับผมได้3ตีนผมเรียกเป็นตีนแล้วกันง่ายดีนะครับ3 footprint นะครับนี่ก็ได้มานะครับซึ่งโทเค็นนี้จะใช้ในการเดินได้เดี๋ยวผมอธิบายการเดินทีนึงแล้วกันแล้วก็รวมถึงตอนจบเกมถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยจะเป็นแต้มด้วยแบบนี้ก็เป็น3แต้มแล้วถ้าไม่ได้ใช้นะครับแต่เดินไปเอาแต้มเนี่ยน่าจะได้แต้มเยอะกว่านะอันนี้ก็บอกว่า เราไปมาเช็คใบนี้ครับเขาบอกว่าถ้าไม่มีพืชไม่มีน้ำเนี่ยได้4แต้มผมก็จะขึ้น4แต้มไปเลย ปรวดตามนั้นนะครับผมดูดีตรง scoring track นะครับหรือตรงแต้มเนี่ยมันมีไอคอน reroll ด้วยหมายความว่าผมสามารถที่จะลดแต้มของผมให้มาอยู่ที่ไอคอนนี้ได้เพื่อที่จะทำการทอยลูกเต๋าใหม่ได้นะ ก็ในจุดที่ผมบอกสามารถ reroll ได้เนาะก็ต้อง reroll ก่อนที่จะ activate ability นะครับหรือถ้าผมอยู่ตรงนี้สมมติผมอยู่25ผมอยากทอยใหม่ผมก็ต้องลดมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมมี14แต้มแล้ว เมื่อเราดู activate ability เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับทุกใบนะครับเกมนี้บังคับนะถ้าเกิดว่าลูกเต๋าเราได้ผลตามที่ตัวละครมันระบุเนี่ย เราก็ต้องทำนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าผมได้ไฟ3เนี่ยตัวนี้จะตายแล้วผมลด5แต้มด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าผมได้ไฟ3มาตัวนี้ต้องตายนะจะบอกไม่ใช้ไม่ได้นะครับผมมันจะดูทีละตัวไปเลยเอาตัวไหนก่อนหลังก็ได้นะแต่ตัวนี้มันดีที่ว่าถ้าเรามีตัวนี้เราจะได้ลูกเต๋าสีน้ำเงินมาเพิ่มด้วย1ลูกเป็นลูกใหญ่นะครับซึ่งลูกใหญ่ข้อดีคือมันจะอยู่กับเราถาวรจนกว่าตัวนั้นจะตายไปนะครับแต่ถ้าเป็นลูกเล็กเดี๋ยวก็ต้องคืนนะครับเดี๋ยวขออธิบายในเฟสถัดไปเนาะเมื่อเรา activate ability เสร็จแล้วครับเราสามารถเดินได้นะครับวิธีเดินก็ให้มาดูลูกเต๋าที่เรามีอยู่นะว่าเราจะเดินไปไหนได้บ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีลูกเต๋าไฟ1ลูกก็จะเดินช่องนี้ได้มีลูกเต๋าไฟอีก1ลูกก็จะเดินมาอีกได้นะครับซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยมีแต่ไฟกับพืชแทนที่จะสามารถเดินได้เนาะในอนาคตก็จะมีหลายๆจุดเนาะนะครับก็ นั่นแหละครับมีแต่ในที่เนี้ยผมไม่มีลูกเต๋าที่มันตรงกับที่เดินได้เลยผมทำยังไงล่ะผมก็สามารถใช้ token footprint หรือโทเค็นตีเนี่ยนะครับเพื่อใช้แทนเดินแบบใช้เดินช่องไหนก็ได้เลยนะครับโดยที่ไม่สนว่าช่องนั้นเป็นธาตุอะไรนะครับนอกจากนั้นยังมีจุดที่เดินฟรีได้ด้วยอย่างเช่นตรงนี้ครับดูยากหน่อยนะเป็นรูปธาตุลมแล้วก็มีขีดนะครับอันนี้หมายความว่าถ้าเราทอยไม่ได้ธาตุลมเราจะเดินฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ถ้าทอยไม่ได้ธาตุหินทอยไม่ได้ธาตุไฟก็จะเดินฟรีได้เลยนะนอกจากนั้นก็ยังมีจุดที่เป็นโล่งๆเนี่ยครับที่มีแต้มนะครับอันนี้ต้องใช้โทเค็นตีนในการเดินเข้ามาเท่านั้นนะถ้าไม่มีอดเลยนะครับแล้วเวลาเดินเข้ามาเนี่ยถ้าเราหยุดที่จุดนั้นแบบไม่ได้เดินต่อในตาและเราสามารถที่จะวางบ้านได้นะครับซึ่งบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะมีแต้มตอนจบเกมนะแต่ถ้าเกิดในอนาคตเราเดินไปไกลขึ้นแล้วก็ย้ายบ้านได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเหมือนเป็นตัว track ว่าเราสามารถเดินไปไกลได้สูงสุดถึงที่ไหนนั่นเองเพื่อจะเป็นแต้มตอนจบเกมนะครับสำหรับ map ฝั่งนี้นะส่วนอีกฝั่งนึงก็อธิบายไปแล้วต้องเป็นเรือเนาะเอาเรือไปอยู่ที่เกาะนะครับตอนจบเกมเข้ามาดูว่า ได้ยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับสมมุติผมใช้3ตีนครับเดิน3ช่องแล้วกันเดี๋ยวผมเดินขึ้นมาบนแบบ1 2 3อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ทิ้งไปเนาะ จบ phase เดินครับพอจบ phase เดินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็หมดตาแล้วครับก็เตรียมตาต่อไปโดยการเอาลูกเต๋าทั้งหมดที่ลูกเล็กนะเอาไปคืนนะครับนี่โดยถ้าเปลี่ยนหน้าเมื่อกี้ผมทอยได้อย่างนี้ไงผมก็ไปคืนในช่องตามหน้าที่มันได้นะครับส่วนลูกเต๋าที่มันมีอยู่แล้วในตาก่อนหน้าก็วางไว้นะ สมมติ2อันนี้ลูกเต๋าของผู้เล่นอีก2คนเนาะสมมติก็ทอยได้นี้ก็จะคืนมา คืน โอเค เสร็จแล้วครับ มันก็จะเปิดการ์ดใหม่นะครับ และ first player เนี่ยเราก็จะส่งให้คนทางซ้ายนะ คนทางซ้ายก็จะได้ทำการเลือกการ์ดก่อนนั่นเองนะ คนทางซ้ายเลือก แล้วก็เลือก แล้วก็ผมก็จะเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเลือกการ์ดอะไรไปได้ผลของลูกเต๋าด้วยนะ สมมุติผมขอเลือก อันนี้ละเอ้ย อันนี้เราไม่งั้น combo มันขัดเห็นไหมอันนี้ต้องห้ามทอยได้น้ำถึงจะได้4แต้ม แต่เนี้ยถ้าต้องทอยได้น้ำถึงกับหินถึงจะได้ไอตัวขวดหิ่งห้อยแล้วก็2แต้มนะครับงั้นผมเอาอันนี้ต้องได้พืช combo มันขัดเพราะอันนี้แล้วกันนะเผื่อได้ไฟก็ยังโอเคนะอันนี้แล้วก็ได้ลูกเต๋ามา2อัน ลูกเต๋าดีๆมันจะมีสีของมันใช่ไหมซึ่งลูกเต๋าสีฟ้ามันจะมีน้ำเยอะครับ จะมีน้ำ2หน้าเลยนะครับแต่ส่วนลูกเต๋าสีม่วงอ่ะมันจะมีเท้ามาให้ด้วยติดมานะครับ ลูกเต๋าสีแดงก็จะมีไฟเยอะ ลูกเต๋าสีขาวก็จะมีลมเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะพอเน้นได้นิดนึงนะกับสีลูกเต๋าก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเลยนะครับเนี่ยแต่ละคนก็จะ draft การ์ดไปนะครับ แล้วก็เอาลูกเต๋าไปนะครับ2ตัวที่เหลือก็จะทิ้งไปนะครับ แล้วก็ ถอย เหมือนเดิมเลยเนาะทอยปุ๊บมาดูว่าได้อะไรบ้างอุ้ยอันนี้มีน้ำว่ะถ้ามีน้ำเนี่ยผมจะไม่ได้แต้มจากตรงนี้นะ ผมอาจจะขอลดแต้ม1แต้มเพื่อ reroll เพราะมันคุ้มไงลดแต้มทำไมถึงลด1แต้มเพราะว่าเห็นไหมลดแค่1แต้ม มันจะเป็น track reroll เป็นรูป reroll พอดีนะครับผมขอ reroll นะครับเวลา reroll ได้2ลูกผม reroll ลูกนี้ละกันนะ ขอให้ไม่ได้น้ำกับพืชโอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเคเลยเนี่ยผมก็จะได้2ตีนมาเอามาเดินได้แล้วก็ได้อีก2ตีนเนาะเพื่อเดินได้ด้วยนะครับอันนี้จะได้เป็นโทเค็นมาเลยนะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับตีนที่ได้มาจะเป็นโทเค็นเสมอนะ แล้วก็อันนี้ไม่มีผลอะไรเนาะถ้าได้ไฟ4ได้ไฟ2อันผมก็ได้อีก4แต้มด้วยแต่ไม่เป็นไรผมได้แต้มจากอย่างนี้ผมก็ได้4แต้มนะครับถ้าเป็นไอคอนพวกนี้ครับมัน multiple นะครับก็คือหมายความว่าถ้าเรามีไฟ4ก็จะได้8แต้มเลยมีไฟ6ก็จะได้12แต้มเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอคอนที่แบบห้ามทอยได้เนี้ยจะส่งผลได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะโอเค นอกจากนั้นครับ ก็จะมีแต้มตอนจบเกมนิดหนึ่งนะครับเกมจบเมื่อไหร่เมื่อการ์ดหมดซึ่งการ์ดหมดเนี่ยมันจะ8รอบพอดีเนาะเพราะว่าตอน set up เขาบอกว่าให้แยกการ์ด A ออก3ใบแล้วก็ B ออก3ใบนะครับในนี้ก็จะพอดี8รอบนะอันนี้ผมยังไม่ได้บอกนะโทษทีเนี่ยด้านบนจะเป็น A ครับและด้านล่างก็จะเป็น B เห็นไหมครับมันจะเรียงกันอยู่นะทำให้แบบการ์ดที่ต้องการตอนต้นเกมจะออกมาก่อนและหลังๆก็จะเป็นพวกการ์ดแต้มการ์ดตายการ์ดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับดูดีๆครับในช่องเนี่ยก็จะมีได้ของต่างๆด้วยมาเงี้ยจะได้ขวดหิ่งห้อยขวดหิ่งห้อยถูกไหมหรือในเกมนี้จะเรียกว่าไฟฟลายนะครับถ้าเกิดว่าสามารถเดินผ่านหรือเดินเข้ามาในช่องนั้นๆได้นะครับเราก็ได้โทเค็นมันมาซึ่งโทเค็นเนี้ยจะจำเป็นตอนจบเกมครับตอนจบเกมมันจะมาเช็คว่าเรามีโทเค็นหิ่งห้อยเนี่ยตามจำนวนเพื่อนของเราตามที่ผมเรียกตัวอะไรดีเรียกว่าเพื่อนแล้วกันตามจำนวนตัวของเรานะครับหรือเปล่านะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมมีตัวตอนจบเกมหมด4ตัว เล่นเล่นมี 5 ตัวแล้วกัน เพราะมันมีการตายอะไรด้วยเนาะ แล้วผมก็มาเช็คว่าผมมีขวดเนี้ย ถึง 5 ขวดหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ 2 ตัวนี้มันให้ขวดผมมาแล้วครับ 3 ขวด เพราะนั้นผมต้องมีอีก 2 ขวดที่เป็นโทเค็นนี้ถ้ามีถึงนะครับ ผมจะได้อีก 10 แต้มเลยนะครับ ก็จะเป็นข้อดีของการที่มีตัวน้อยๆนะมีตัวตายไปบ้างก็มีสิทธิ์ที่จะได้ 10 แต้ม ถ้าเกิดว่าเก็บขวดได้ครบนะครับผม นอกจากนั้นครับก็จะมีแต้มจากนี่เนาะจากบ้านที่ผมบอกไปนะว่าไปไกลสุดได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีแต้มบนการ์ดนะว่ามีแต้มเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ความจริงมีแต้มลบด้วยก็ระวังด้วย แล้วก็มาดูว่าตอนจบเกมเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับผมนอกนั้นมันก็จะมีแบบความสามารถพิเศษแปลกๆนิดนึงด้วยนะขออธิบายละเอียดเลยกันเพราะว่าคู่มือมันเป็นภาษาฝรั่งเศสตอนนี้นะสำหรับใครที่ยังอยากหาซื้อนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเวอร์ชันฝรั่งเศสอยู่เวอร์ชันภาษาอังกฤษน่าจะยังทำไม่เสร็จนะครับก็จะมีตัวอีกาตัวนี้เนาะที่แบบว่าจะทำเวลาเมื่อไหร่ก็ตามมีคนหยิบตัวนี้นะครับ เราจะเอาลูกเต๋านี้มาทอยทันทีเป็นลูกเต๋าคำสาปนะฮะทอยปุ๊บเนี่ยให้วางไว้ที่ section นั้นๆนะครับในอนาคตเนี่ยถ้ามีใคร draft การ์ดตรงนี้ไปจะได้ลูกเต๋านี้ไปด้วยถูกไหมเขาจะต้องทอยลูกนี้ด้วยครับซึ่งลูกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทอยได้ก้อนเมฆหมายความว่าตานั้นอ่ะเราจะไม่ได้ก้อนเมฆจากลูกอื่นเลยทอยได้หินเราจะไม่ได้หินจากลูกอื่นเลยนะครับทอยได้นี้ลบ2แต้มซวยเลยนะครับก็ลบทันทีเนาะ ก็เป็นลูกเต๋า curse นะครับแล้วเดี๋ยวพอจบรอบมันก็จะกลับเข้าอยู่เนี่ยเสมอจนกว่าจะจบเกมเลยต่อให้ไอตัวนี้จะตายลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครหยิบตัวนี้ปล่อยให้มันตายตั้งแต่ draft แล้วเนี่ยลูกเต๋านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะนี้ก็แล้วแต่ตอนนั้นก็จะมีตัวแบบชุบชีวิตด้วยนะแบบว่าได้มาเราสามารถชุบชีวิตตัวตายคืนมาได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวแจก curse ด้วยนะครับอันนี้จะเป็น curse เนาะถ้าเกิดว่า เราหยิบมาแล้วทำให้ตัวนั้นตายมันจะเอา curse เนี่ยแจกให้ทุกคนนะครับเขาจะจั่วสุ่มไป ซึ่ง curse เนี่ยก็จะทำให้คนที่โดน curse ถ้าเกิดว่าทอยได้ตามนี้จะต้องเสียตามนี้นะครับนี้เสียโทเค็นตีน3อันเสีย5แต้ม เสีย7แต้มก็ว่าไปเนาะแต่มันก็จะมีโทเค็นที่ทำให้ตายด้วยเนี่ยถ้าทอยได้2ตาย1ตัวแต่อันเนี้ยครับเวลาได้ไปต้องวางไว้ที่การ์ดตัวละครทุกๆจบรอบมันจะไหลไหลก็คือเราเลือกตัวตายไปได้คืออยู่ว่ามันอยู่ที่ตัวไหนแล้วเราทอยได้ตรงนั้นปุ๊บก็ตายทันทีนะครับผมนั่นก็คือ curse นั่นเองนะ ก็ เนี่ยก็คือ ทั้งหมดแล้วนะครับของเกม Glow นะครับหรือชื่อภาษาฝรั่งเศสว่า Lueur นะ <laughs> ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูความเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม อาจจะได้ยินเสียงฝนตกหน่อยนะครับผมเพราะตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วเมื่อกี้ตอนสอนไปยังไม่ตกนะแล้วก็เพิ่งตกเมื่อกี้เลยนะครับซึ่งเกมนี้ครับต้องยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่มี mechanic ที่ clean มากแล้วก็สร้างสรรค์มากๆเลยนะทำให้แบบผมเล่นแล้วผมรู้สึกแปลกใหม่อ่ะผมชอบมากๆเลยนะครับคือผมเป็นคนชอบเกมลูกเต๋าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชอบ Engine Building อยู่แล้วอันนี้เป็น Engine Building บวกลูกเต๋าเนาะ และคือแบบตัวเกมเนี่ยเขาสามารถ balance ทั้งการตัดสินใจและดวงออกมาได้อย่างดีมากๆนะครับอย่างแรกคือสีของลูกเต๋าที่บ่งบอกถึงว่าลูกเต๋านั้นเน้นธาตุอะไรนะครับซึ่ง เอาจริงมันมีผลน้อยมากนะ แต่มันก็ยังพอให้เราเน้นได้เนาะก็มันก็ตามนั้นนะก็ทำให้เราสามารถทอยได้ธาตุนั้นได้บ่อยขึ้นถ้าเกิดว่าเราเน้นธาตุนั้นๆเนาะแล้วก็มันสนุกกับการเลือก draft การ์ดเอามาทำ combo โดยที่ไม่ได้ซับซ้อนจนเกินไปอ่ะอย่างเช่นเนี้ยง่ายๆเลย ถ้ามีสีซ้ำกันคู่หนึ่งได้ 2 แต้มอะไรเงี้ยนะครับผมก็ เนาะก็เป็นการทำ combo ที่ไม่ได้ซับซ้อนหรือบางตัวนี้ก็อาจจะให้ลูกเต๋าใหญ่เพิ่มมาเลยเนาะทำให้มีลูกเต๋าถาวรเพิ่มมาแต่ว่าก็มีสิทธิ์เสี่ยงที่มันจะตายและแต้มเราก็จะลบนะครับแต่ถ้าเลี้ยงไม่ให้มันตายได้ก็ได้1แต้มเสมอ ถ้าได้1แต้มตอนจบเกมถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราทำไงครับเราก็ต้องพยายามเลี่ยงในการหยิบลูกเต๋าสีฟ้านะครับเพื่อทำให้ทอยได้น้ำเนี่ยได้น้อยนะครับผมหรือเก็บ token reroll ไว้บ้างนะเพื่อที่ถึงเวลาจะจังหวะเงี้ยจะได้ reroll ทิ้งนะครับจะได้ไม่ได้น้ำอะไรเงี้ยเห็นไหมคือมันมีดวงครับแต่ดวงเนี่ยมันไม่ได้ fix มันไม่ได้แบบว่าเป็นตัวกำหนดทุกอย่างทำให้เราแย่หรือทำให้เราดีไปเลย แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราจะ manage มันยังไงเนาะมันเป็นดวงที่ยืดหยุ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมชอบมากๆนะครับเรื่องความหลากหลายของการ์ดก็ดีนะครับเอาจริงการ์ดเนี่ย ดีอ่ะผมว่ามันเยอะกำลังดีหรือความจริงผมก็รู้สึกว่าอยากให้มีตัวเสริมนะแล้วเพิ่มโมดูลใหม่ๆมาวันนี้เล่นไป 2 รอบแล้วนะครับทั้งเล่นแบบมือเดียว แบบเล่นคนเดียวเรียกว่าเล่นคนเดียว 8 รอบแล้วก็มาดูแต้มนะครับแล้วก็รวมถึงเล่นกันไป 4 คนด้วยนะครับ ต้องบอกว่า sweet spot ของเกมนี้เอาจริงอ่ะมันอยู่ที่ 3 ครับ พอเราเล่น 4 คนเนี่ยมันจะมักจะมี 1 คนเสมอคือคนสุดท้ายแหละที่จะต้องจำใจเลือกการ์ดที่มีลูกเต๋าแค่ลูกเดียวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยเสียเปรียบใน turn นั้นๆ แต่พอเล่น 3 คนนะครับมันจะทำให้โอเค อย่างน้อยก็ได้คนละ 2 ลูกอะยกเว้นจะซวยจริงๆคนสุดท้ายอาจจะได้ลูกเดียวซึ่งมันเกิดขึ้นไม่บ่อยนะเพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำในการเล่นคือเล่น 3 คนนะครับส่วนเล่น 2 คนมันก็รู้สึกยืดหยุ่นเกินไปเหมือนเราได้แต่ combo อะไรที่เราอยากจะได้แต่แต้มมันก็พุ่งพุ่งพุ่งเนาะก็เป็นเรียกว่าเป็นข้อเสียของเกมนี้แล้วกันที่เขาทำ player scaling มาแบบ fix แบบว่าไม่ได้มีการ adjust อะไรเกิดขึ้นไม่เหมือนบางเกมที่แบบเออถ้าเล่น 2 คนมีให้เลือก 3 ใบ เล่น 4 คนให้เลือก 4 5 ใบอะไรก็ว่าไปนะแบบมีเพิ่มทางเลือกตามจำนวน player อะไรเงี้ยแต่นี่ไม่มีเพิ่มเพราะว่าผมเข้าใจแหละเพราะว่าเขาต้องการจะ fix ธาตุเนี่ยเห็นไหมที่มันจะมีธาตุอยู่ 5 ธาตุนะครับก็ทำให้แบบมี 5 แบบให้เลือกเสมอเนาะ แล้วผมชอบความเข้ากันของ mechanic อะของ flow ของเกมอะคือหลายเกมเนี่ยเวลาเราเล่นเรารู้สึกว่าแต่ละ phase เนี่ยมันแบ่งกันเลยเว้ยเหมือนแบบ phase นี้ทำอันนี้ phase ต่อไปทำอันนี้ phase นี้ทำอันนี้แล้วก็มา reset แล้วก็เริ่ม phase หนึ่งใหม่ซึ่งทั้ง3 phase มันแยกกันโดยสิ้นเชิงหรืออาจจะมีอะไรเหลื่อมๆกันนิดนึงกับการคิดแต้มอะไรเงี้ยแต่นี่ผมรู้สึกว่า phase ทุก phase มันลิงก์กันมันเข้ากันผมชอบการออกแบบที่มันกลมกล่อมแบบนี้มากๆเลยนะอย่างเช่น ตอนที่เราจะเลือกการ์ดใช่ไหมเราเลือกการ์ดปุ๊บเนี่ยเราได้ลูกเต๋างั้นไปด้วยไม่ได้แยกกันเนาะพอได้ลูกเต๋าเสร็จปุ๊บโอเคลูกเต๋าก็จะมีเน้นธาตุนู่นเน้นนี่พอเราใช้ลูกเต๋านั้นเสร็จลูกเต๋าเราทอยได้ธาตุอะไรมันจะกลับสู่สล็อตธาตุนั้นๆด้วยเฮ้ยผมชอบการอะไรอย่างนี้มากเลยแล้วผมชอบที่แบบว่าโอเค เราได้ลูกเต๋าอะไรมาเราทอยปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูเลยว่าตัวไหนเกิดความสามารถอะไรบ้าง ตรงเนี้ยเราจะสามารถแบบสร้าง combo ได้หลากหลายมากๆเพื่อที่มันก็ไม่เชิงหลากหลายหรอกสุดท้ายมันเป็นแค่แบบได้สัญลักษณ์นี้ได้แต้มบ้างได้สัญลักษณ์นี้ได้เดินได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการแต่ข้อดีของการไม่หลากหลายเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถเล่นได้ล่าสุดคือให้น้องผู้หญิงเล่นที่เขาแบบเป็นมือใหม่เลยนะแฟนเขาก็บอกว่ามือใหม่เลยครับอันนี้เกมยากๆไม่ได้ผมก็ถามว่าเขาเล่นอะไรมาบ้างเขาบอกล่าสุดเล่นคาทานไปก็พอเล่นได้ก็บอกเฮ้ยถ้าคาทานได้นี่ก็ได้นะครับเพราะว่า มันง่ายระดับนั้นเลย เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีแบบการโจมตีกันการเพิ่ม skill มี keyword อะไรต่างๆนะเกมนี้แทบไม่มี keyword อะไรเลยนะ ทุกอย่างนี่เป็นสัญลักษณ์หมดเลยนะสัญลักษณ์นี่ clean มากๆความจริงมันจะมีตัวที่เป็นสัญลักษณ์ที่แบบโดดเด่นมาหน่อย แต่มันก็จะมีแค่แบบ 2-3 ใบคือไอ้ตัวที่ได้ spell ที่แบบไปติดให้คนอื่นนะติด curse อะนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ชุบชีวิตที่สัญลักษณ์มันจะไม่เหมือนตัวอื่นเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกเต๋าสีดำมีแค่3ใบเองที่สัญลักษณ์ไม่เหมือนตัวอื่นเลย แต่มันก็อธิบายได้ไม่ยาก ตอนนั้นก็คือแบบได้ธาตุนี้เปิดอันนี้ได้ธาตุนู้นเกิดนู้นได้ธาตุนี้เกิดนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามแบบ draft การ์ดให้มันตรงธาตุเราเหมือนที่ผม example ไว้ให้ดูเห็นไหมคือผมชอบมากเลยการที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ใช่เลือกตัวไหนก็ได้หรือเลือกแค่จุดที่ลูกเต๋ามันเยอะที่สุด แต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าเฮ้ยการที่เอาตัวนี้มามันเข้ากับการ์ดของเราไหมอย่างเช่นตัวนี้มันบอกว่ากูไม่อยากทอยได้น้ำแต่ถ้าเราเอาตัวที่ต้องทอยได้น้ำแล้วได้แต้มมากลายว่ามันก็ขัดกันถูกไหมก็ทำให้เราแบบได้แต้มแบบครึ่งๆกลางๆอ่ะเนาะเราสู้แบบเอาแต้มที่แบบเอามาช่วยเหลือกันดีกว่า ผมรู้สึกอย่างนั้นนะก็เลยแบบ เลยสนุกกับการ draft ของเกมนี้มากๆด้วยนะครับไม่ใช่แค่เอาลูกเต๋าเดียวแล้วก็รวมถึงเนาะสีลูกเต๋าเนี่ยก็มีผลด้วยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันเอาจริงมันดีเกือบทุกอย่างนะ artwork design นี้ก็ชอบมากคือแบบ มันไม่เหมือนใครอ่ะและมันสวยอ่ะเขาเรียกว่ามันสวยแบบไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผม concern นะก็คือเรื่อง replayability นะครับผมเอาจริงผมรู้สึกว่าอยากได้ตัวเสริมนะสำหรับผมอ่ะ มันสนุกหลากหลายทำ combo มันมาก แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้ามันซับซ้อนกว่านี้ได้อีกนิดอ่ะมันจะดีมากๆสำหรับผมหรือสำหรับเกมเมอร์อย่างผมนะ แต่ว่าถามว่าที่ผมเล่นไปสนุกไหมสนุกมากจริงสนุกมากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอะอยากให้มี ทางเลือกหรือทางเล่นอะไรให้มันแบบเยอะกว่านี้เนาะแล้วก็รวมถึง map เนี่ยมันมีแค่2 map ครับแล้วมัน fix เลยครับกลายเป็นว่าเราเล่นแต่ละทีเห็นไหมไอ้ธาตุตรงนี้มันก็จะ fix ตามนี้เลยครับมันก็ทำให้บางทีเนี่ยไอ้ตัวธาตุไฟมันอาจจะได้เปรียบแต่ต้นอะไรเงี้ยหรือธาตุหินก็ค่อยมาได้เปรียบตอนท้ายเกมอะไรเงี้ยมันก็จะมีตรงนี้เกิดมาบ้างนะเพราะฉะนั้นเล่นเอาจริงเล่นด่านเนี้ยผมว่า work มากเลยด่านเนี้ยมันจะไม่ค่อย fix ธาตุเท่าไหร่เนาะเหมือนอันเนี้ยคือมี3ธาตุที่ต่างกันทำไมก็ได้มี3ธาตุที่ต่างกันทำให้เราเดินมาตรงนี้ได้อะเรามีได้ไฟได้โทเค็นอะไรก็ว่าไปนะครับผมว่าอันเนี้ยสนุกกว่าแต่แล้วแต่ชอบนะแต่อันเนี้ยมันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับแล้วก็การที่มีธาตุที่ต่างกันเนี่ยมันทำให้ เรา set combo ยากด้วย คือถ้าเป็นธาตุเนี้ยเราเน้นธาตุได้เห็นไหมเราเน้นธาตุไฟเราก็พยายามเอาตัวที่มันเกื้อหนุนกันเวลาเกิดผล ability มันก็ได้ตุ้มตุ้มหมดเลยเนาะแต่อีกด้านหนึ่งเราต้องแบบให้ค้าๆกันหน่อยเพราะว่ามันต้องการธาตุที่มันหลากหลายเพื่อที่จะให้เราเดินไปจุดต่างๆได้แล้วก็ได้เป็นแต้มตอนจบเกมด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ชอบที่เขาพยายาม balance เรื่องลูกเต๋าอะที่แบบว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าเอาลูกเต๋าเยอะจะดีเสมอไปอ่ะมันก็มาให้บางจังหวะบางคนเนี่ยเลือกสล็อตที่มีลูกเต๋าน้อยๆและมีการ์ดที่เขาต้องการด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีตัวที่แบบเฮ้ยถ้าทอยได้ท่านี้อย่างที่เห็นไปเนาะทอยได้ท่านี้ตัวนี้จะตายนะครับและแถมโดนแต้มลบอีกเพราะนั้นเนี่ยถ้าลูกเต๋าเยอะเนี่ยตัวเราตายแล้วแถมแต้มลบด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันบางตัวก็ต้องการลูกเต๋าที่เยอะถูกไหมเพื่อที่จะได้คู่ธาตุเยอะๆเนี่ยได้คู่นี้สัก4คู่เนี่ยโหแต้มกระฉูดได้ขวดหิ่งห้อยมาอีกเยอะมากๆด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ผมชอบการที่เขา balance การตัดสินใจตรงนี้ได้อย่างดีมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าแต้มตอนจบเกมมันน้อยไปหน่อยอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มค่าการเดินเท่าไหร่คือเท่าที่เล่นอ่ะมันมีพี่คนหนึ่งครับที่เขาเอาพยายามการ์ดเนี่ยเน้นแต้มเลยทุกอย่างแม่งเกี่ยวการได้แต้มไม่เกี่ยวกับการเดินไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นขอแต้มไว้ก่อนเนาะแล้วก็เอาสีลูกเต๋าให้มันตรงๆกับที่เขาเล่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับในขณะอีกคนนึงพยายามเน้นเดินครับคือเกมนี้เดินให้ตายเนี่ยไม่ใช้สัญลักษณ์เยอะมากเลยนะในการเดินแต่คือเข้าใจแหละระหว่างเดินเนี่ยมันก็จะมีการ์ดที่ให้แต้มให้นู่นให้นี่ด้วยเนาะแต่เขาก็พยายามเอาการ์ดที่แบบเฮ้ยได้โทเค็นเท้าอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเดินง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เก็บหิ่งห้อยอะไรเงี้ยนะครับพอคือหิ่งห้อยมันก็แค่10แต้มเอาจริงมันแค่10แต้มคือเล่นกัน8รอบนะแล้วคือกว่าจะเดินไปถึงเนี่ยโหไม่รู้ว่าใช้ ลูกเต๋าไปเท่าไหร่นะครับรวมถึงแบบ ช็อตสุดท้ายเนี่ยต้องใช้เท้า3เท้าด้วยแต่สุดท้ายไม่มีใครไปถึงนะเห็นล่าสุดที่เล่นไปมีมากสุดอะคือ15แต้มนั่นเองนะครับคือ15แต้มบวกหิ่งห้อยอีก10แต้มมันคือแค่30แต้มเองอะนะครับแต่ในขณะคนที่เขาเล่น combo การ์ดที่ได้แต้มเนี่ยโหตาหนึ่งเขาได้แต้มเยอะมากตาหนึ่งเขาได้แต้มเกือบ10แต้มต่อตานะครับกลายเป็นว่าแต้มเขาก็จะกระฉูดปรุดปาดเลยต่อให้และท้ายเกมเนี่ยเขาก็ยังได้แต้มจากสถานที่เนี่ยเขามาถึงประมาณ10หรือ8เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็คือเพราะอย่างที่บอกว่าลูกเต๋าเนี่ยเวลาทอยปุ๊บนอกจากจะ activate ได้แต้มแล้วมันยังแบบได้เดินด้วยเนาะกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าไอ้ด่านนี้อาจจะเป็นแค่ด่านนี้มั้งมัน balance สายการเดินกับสายการทำแต้มจาก combo ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพูดง่ายคือเกมนี้เรื่อง balance มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับแต่ด้านนี้ก็โอเคนะโอเคแต่ก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วการทำแต้มด้วย combo card ยังไงมันก็ดีกว่านะครับผมก็ทำให้รู้สึกว่าอยากให้เกมนี้มัน balance ไหมคือทุกอย่างมันดีมากมันดีมากจริง artwork เอ่ยการสอนที่สอนง่าย flow ทุกอย่างเพลินมากนะไม่มีจุดไหนติดขัดเลยแล้วก็ทำ combo โคตรมันผมชอบเกมอะไรที่มันมีการทำ combo มายิ่งมีลูกเต๋าสวยๆแล้วก็มีการตัดสินใจที่ดีเนี่ยไม่เป็นไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็อยากให้มีตัวเสริมนะอยากให้เกมนี้ดังๆนะครับผมก็ลองไปหาเล่นดูนะเรือหรือว่า Glow นะครับชื่อภาษาอังกฤษ Glow G L O W นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะครับคือร้านมีนบุ๊กนั่นเองนะครับตอนนี้ทางร้านน่าจะหมดแล้วนะแต่คาดว่าจะสั่งเพิ่มมาอีกเรื่อยๆในไม่ช้านี้นะครับผมเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับเรือหรือว่า Glow นะครับผม Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเรียกว่าชอบเลยดีกว่าชอบมากๆเลยแต่ก็อย่างที่บอกว่า ผมมันว้าวกว่านี้ได้นะมันว้าวกว่านี้ได้คือ คือแบบอยากเล่นอีกนะยังอยากเล่นอีกนะครับเพราะสนุกกับ combo การ์ดที่หลากหลายมากๆแต่อย่างที่บอกว่า การ์ดมันมีหลายแบบก็จริงมันต่างกันแค่ element เนาะมันรู้สึกว่ามันน่าจะมีทางเลือกอะไรให้เราเลือกเล่นเยอะกว่านี้ก็รอตัวเสริมแล้วกันรวมถึงเรื่องการ balance แต้มนะถ้ามีตัวเสริมมาก็อาจจะทำให้มีการ์ดที่ช่วยในการเดินหรือว่าได้แต้มอะไรระหว่างเกมที่ไม่ใช่แบบได้แบบแค่เอา element ให้ตรงอ่ะมากขึ้นกว่านี้ก็เป็นได้นะครับผมก็รอดูนะแอบเชียร์ดีไซเนอร์คนนี้อยู่ห่างๆเลยนะครับผมอยากให้ออกมาอีกแล้วก็แบบตัวเสริมอาจจะมี map double size มาอีก อันนึงเนาะก็จะมี4 map ให้เลือกเล่นก็ น่าสนุกขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผม รอติดตามก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้